สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจอยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย BMW Used Car สาขาลาดพร้าวค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รถที่จอยจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมดูในวันนี้ค่ะ จะเป็นรุ่น BMW 316i ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉม F30 ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึงล้านเท่านั้นค่ะ แต่จะมีความสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ และมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับช่วงบอกราคาพิเศษค่ะ อย่างที่จอยกล่าวไปแล้วในตอนต้นค่ะ ว่าราคารถยนต์คันนี้ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราขายพิเศษเพียงแค่ 925,000 บาทค่ะ พร้อมกับรับประกันหลังการขายให้อีก 1 ปีหรือ 25,000 กิโล หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อจอยได้ที่เบอร์ 0863313233 นะคะ ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เลือกรถที่ใช่ และไว้วางใจให้จอยดูแลนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงรบกวนฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ